และที่ฉันเงียบเงียบอยู่เนี่ยอย่าคิดนะว่า ฉันจะยอมให้เธอครอบครองโรงพยาบาลนี้อย่างสบายสบาย ฉันนี่แหละกำลังเลื่อยขาเก้าอี้ CEO ของเธอ ในที่สุดมันจะต้องพังลง แล้วเธอจะต้องคืนตำแหน่งให้กับนพรุต
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางคืนตำแหน่ง CEO ให้ใครทั้งนั้น ฉันไม่มีวันคืนในสิ่งที่คุณอยากได้หรอกคุณงามเพชร
งั้นเหรอ งั้นฉันฝากไว้เรื่องหนึ่ง ถ้าวันไหนที่ฉันกระชากเธอลงมาได้แล้ว ฉันจะไม่ทำแค่นั้นหรอก ฉันจะเหยียบซ้ำให้มันจมตีน